เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ นี่ โอ้โหอะไรกันนี่ประเทศไทยอะไรกันนี่ประเทศไทยครับนี่ครับ ด้านทางเข้านี่ครับ ด้านทางเข้านี่เต็มเต็มครับนี่ครับ โอ้โห นี่ทุกคนนี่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  โอ้โหบอนัสมีความสุข ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เมืองไทยนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่วัดอรุณนะครับ ถ่ายคลิปยังยากเพราะว่าคนเยอะถ่ายคลิปยังยาก <laughs> มาจากด้านหลังของวัดอรุณครับด้านนี้เป็นด้านหลังนะครับ โอ้โหวันนี้เต็ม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  ยิ่งค่ำยิ่งมา โอ้โห เมื่อคำสีเบาเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อคำสีบรรยายเด้อ โอ้โห ปีนี้เตรียมเฮอย่างแน่นอน40 ล้าน ใกล้เคียงอย่างแน่นอนปีนี้ เมืองแห่งธรรมะอย่างแท้จริงเนาะ อยู่ที่เมืองนอกก็กระแสเรื่อง Walk for Peace กำลังโด่งดังครับคนก็แห่มาเมืองพุทธเมืองธรรมะนี่ครับนี่ทุกคนนี่ครับ ชุดไทยทั้งนั้นครับโอ้โหนี่ครับ ละลานตาละลานตาไปด้วยชุดไทยครับ นี่ด้านนี้ก็ชุดไทยนี่ครับทุกคนนี่ครับ นี่ มา ถ่ายรูปกับวัดอรุณครับ กับพระปางครับ โอ้โห ก็ต้องขอเชิญทุกคนอีกครั้งเด้อขอเชิญ FC อีกครั้งที่ไม่เคยมา บรัฐขอเชิญนะครับเพราะว่าอยากให้มาเห็นนะครับถ้าสายคอนเทนต์เนาะ ถ้าสายยูทูบเบอร์สายครีเอเตอร์ก็ขอเชิญนะครับ มาทำคลิปเนาะมาทำคลิปอยู่ที่วัดอรุณนะครับ ยิ่งค่ำยิ่งมาครับยิ่งครับยิ่งมา คึกคักมากครับวันนี้ที่วัดอรุณนี่ครับนักท่องเที่ยวเนาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติขึ้นมาจากท่าเรือนะครับ ขึ้นมาจากท่าเรือแล้วก็จะเข้ามาที่วัดอรุณนะครับ บางคนก็อาจจะมาแต่งชุดไทยในช่วงค่ำๆนะครับในช่วงค่ำๆถ้าเป็นคนไทยก็เข้าฟรีถ้าเป็นชาวต่างชาติก็เสียเงิน200 บาทนะครับ นี่ครับ มาครั้งใดก็มีความสุขบ่าวฝรั่งสาวฝรั่งคนจีน พระปางวัดอรุณ นี่ตอนนี้ก็แต่งชุดไทยครับทุกคนนี่ครับ แต่งชุดไทยครับ โอ้ยน้อยเห็นแล้วเฮากะ สุขเจอสุขใจครับ ชุดไทยโด่งดังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยครับ ด้านพูนก็เป็นท่าเรือที่จะไปไอคอนสยามครับ วันนี้คนจีนเยอะมากวันนี้ นี่ครับเต็มไปด้วย นักท่องเที่ยวจากจีนครับ ตรงหน้าก็เป็นร้านขายของครับ
That one's the air conditioning. Dopey.
เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวชมในยามค่ำๆเด้ออยู่ที่ วัดอรุณนะครับ นี่ทุกคนเห็นบอ ป๊าดวันนี้ทัวร์ลงวันนี้นี่ครับ โอ้โห ต่างชาติทั้งนั้นครับทุกคนนี่ครับต่างชาติทั้งนั้นครับ เมืองไทยสมกับเป็นเมืองพุทธเนาะ ตอนนี้ก็ กระแสเรื่อง Walk for Peace ก็กำลังโด่งดังครับ คนก็มาตามรอยมาเที่ยวเมืองไทยครับ นี่ครับ ต้อง ต่อแถวเข้ามาครับ โอ้โห เยอะจริงๆเยอะจริงๆทุกคนนี่ครับ เห็นแล้วก็ชื่นใจชื่นใจ ปะเราเข้าชมกัน มาอีกครั้งหนึ่งครับมาอีกครั้งหนึ่งก็ห้ามเบื่อนะครับทุกคน วันนี้มาสองรอบวันนี้ รอบบ่ายกับรอบค่ำครับ แต่ก็ดูแล้วก็มีคนไทยด้วยอยู่ครับ ที่ฟังเสียงพูดก็มีคนไทยด้วยครับ แต่ชาวต่างชาติจะเยอะกว่าคนไทย ยังเข้าไม่ได้ นี่ครับ ถึงแม้ว่าจะมามุมเก่าๆมองเก่าๆพี่น้องเอ้ยแต่คนอยู่ตรงหน้า นี่คือคนใหม่ครับตรงหน้านี้คือคนใหม่ครับตรงหน้านี้ นี่ครับชุดไทยทั้งนั้นครับ เต็มไปด้วยชุดไทยครับนี่โอ้โหทุกคนนี่ครับเบิกกันด้วยครับ นี่ครับอันนี้ก็มาจากอินโดนีเซียนะครับกลุ่มนี้มาจากอินโดนีเซียครับ ป๊าดวันนี้ด้านบนแทบแตกด้านบนนี่ครับ นี่ครับบ่าวฝรั่งสาวฝรั่งครับปะ นี่ครับด้านทางขึ้นนี่เต็มๆครับด้านทางขึ้นนี่ครับ โอ้โห ยังขึ้นไม่ได้ <laughs> สาวต่างชาติถ่ายรูปนะครับ <laughs> แต่งชุดไทยแต่งชุดไทย อือหือ โอ้โห เอา เราก็มีขึ้นเนาะ <laughs> ปล่อยให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปอย่างสวยๆ นี่ครับ
เขาเจอร้านเราบ้าง
โอ้โห วันนี้เต็มไปด้วยชุดไทย ปะเรามามุมนี้ก่อนเรามามุมนี้ก่อน โอ้โห ด้านประตูทางเข้านี่เต็มเต็ม นี่ทุกคนด้านทางเข้านะครับ เยอะจริงๆครับ ช่วงค่ำนี้ไม่ค่อยร้อนช่วงค่ำนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ นี่ครับ ปะ ด้านนี้ขึ้นไม่ได้เราก็ไปด้านอื่น <laughs> เราขึ้นด้านนี้กันดีกว่า
Berdiri, memegang atau menyentuh situs bersejarah, dan memilih untuk menggunakan fotografer yang telah dilatih oleh pihak kuil. Hal ini terlihat dari orang-orang yang
โอ้โห นี่ครับ ไปเราไปมุมอื่นดีกว่า เป็นช่วงที่เหมาะเนาะช่วง 17 นาฬิกาครับเป็นช่วงที่เหมาะในการมาถ่ายรูปนะครับมาแต่งชุดไทยเพราะว่าไม่ร้อน
ตรงนี้สองมือ วางไว้มิสเตอร์แซ่บยับโอเค
ขึ้นมุมนี้ดีกว่า นี่ครับมุมนี้ก็เต็มๆครับ โอ้โหนี่ มุมนี้เยอะมากครับทุกคนครับป้าดนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ บ่าวฝรั่งสาวฝรั่งครับ นี่สาวฝรั่งใส่ชุดสีชมพู โอ้โหเยอะจริงๆ ป้าดนี่ครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ โอ้โหเห็นแล้วบอนัสสุขใจ มาจากอินโดนีเซีย เป็นคนจีนเป็นฝรั่งครับ นี่ครับบางคนก็จะขึ้นไปเดินตามด้านข้าง สาวมุสลิมครับ ปีนี้เนาะพี่น้องปีนี้ถ้า คนมาเที่ยวแบบนี้เนาะปีนี้ต้อง40ล้านคนนี้ต้องใกล้เคียงต้องเกือบถึงหรือว่าถึงอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าณวันถ่ายคลิปนี้ก็ปาไปแล้ว5ล้านเนาะ5ล้าน เดือนครึ่งปาไป5ล้านโอ้โห สิ้นเดือนกุมภาพันธ์ก็น่าจะเกือบ6ล้านนะครับ มาเที่ยวตกเดือนละ3ล้านเนาะป๊าด เยอะจริงๆนะครับละลานตาไปด้วยชุดไทยครับ นี่แล้วนี่ก็แต่งชุดไทยสวม ชฎาครับต้องเรียกว่าชฎาเนาะสวมชฎาครับนี่เป็นสาวฝรั่งครับ โอ้โห นี่ครับ ด้านนี้ก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับนี่ครับ แผนกล้องไวไปหรือเปล่าเนาะ <laughs> นี่ครับทุกคนโอ้ยเนาะนี่ครับเต็มเต็ม กลางร่มหรือว่ากลางคันจอง โอ้โหอยากให้ FC มาเห็นอยากให้ทุกคนเห็นมากครับ นี่ครับ โอ้ยมีความสุขมีความสุข ยิ่งค่ำยิ่งพากันมายิ่งค่ำยิ่งพากันมานะครับ ไป เราเดินต่อไป นี่บ่าวฝรั่งมา ถ่ายรูปกับแฟน ไปเราลงดีกว่าปล่อยให้ นักท่องเที่ยวถ่ายรูปสวยๆหล่อๆกัน
โปรดระวัง
นี่ด่านนี้พี่น้องเอ้ยนี่ครับด่านนี้เต็มเต็มนะครับด่านนี้ โอ้โหวัดแทบแตกวันนี้นะครับทุกคน เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับนี่ โอ้โหอะไรกันนี่ประเทศไทยอะไรกันนี่ประเทศไทยครับนี่ครับ ด้านทางเข้านี่ครับ ด้านทางเข้านี่เต็มเต็มครับนี่ครับ โอ้โห นี่ทุกคนนี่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  โอ้โหบอดัสมีความสุข ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เมืองไทยนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่วัดอรุณนะครับ ถ่ายคลิปยังยากเพราะว่าคนเยอะถ่ายคลิปยังยาก <laughs> มาจากด้านหลังของวัดอรุณครับด้านนี้เป็นด้านหลังนะครับ โอ้โหวันนี้เต็ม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  ยิ่งค่ำยิ่งมา โอ้โห เมื่อคำสีเว้าเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อคำสีบรรยายเด้อ โอ้โห ปีนี้เตรียมเฮอย่างแน่นอน40 ล้าน ใกล้เคียงอย่างแน่นอนปีนี้ เมืองแห่งธรรมะอย่างแท้จริงเนาะ อยู่ที่เมืองนอกก็กระแสเรื่อง Walk for Peace กำลังโด่งดังครับคนก็แห่มาเมืองพุทธเมืองธรรมะนี่ครับนี่ทุกคนนี่ครับ ชุดไทยทั้งนั้นครับโอ้โหนี่ครับ ละลานตาละลานตาไปด้วยชุดไทยครับ นี่ด้านนี้ก็ชุดไทยนี่ครับทุกคนนี่ครับ นี่ มา ถ่ายรูปกับวัดอรุณครับ กับพระปางครับ โอ้โห ก็ต้องขอเชิญทุกคนอีกครั้งเด้อขอเชิญ FC อีกครั้งที่ไม่เคยมา บอกแล้วขอเชิญนะครับเพราะว่าอยากให้มาเห็นนะครับ ถ้าสายคอนเทนต์เนาะ ถ้าสายยูทูบเบอร์สายครีเอเตอร์ก็ขอเชิญนะครับ มาทำคลิปเนาะมาทำคลิปอยู่ที่วัดอรุณนะครับ ยิ่งค่ำยิ่งมาครับยิ่งครับยิ่งมา ไปเราขึ้นมุมนี้ก่อน นี่ครับ โอ้โห ขึ้นมาแล้วก็เต็มเต็มนี่พี่น้องนี่ครับขึ้นมาแล้วก็เต็มไปด้วยชุดไทยครับนี่ครับ โอ้ยน้อง สุขเจอสุขเจอมีความสุขมากมีความสุขจริงๆ
ဟေးလို့ခြေတော့ရမ်းရှည်နေဟိုအရင်မဆောင်နဲ့အရင်ဆောင်ပြန်
นี่ครับโอ้โห
ညညညဘာနာအရင်မဆောင်နေငါရဆောင်
这个是祖庙吗？好漂亮哦，觉得这边。走进来，刚才在底下那个哈，做庙宇。
โอ้โห
跟着小哥哥走，小哥哥说去哪就去哪。啊，对呀，这样不跟导游，导游还要跟你讲解这个不讲。
ไม่ขอขึ้นเด้อมันสูงมันสูง <laughs> ปะเดี๋ยวนี่เดี๋ยวจะทันหรือเปล่าจะทันหรือเปล่านี่ครับเป็น4 3 5 สาว10สาวเดี๋ยว จะทันหรือเปล่าจะทันหรือเปล่า จะทันหรือเปล่าจะทันหรือเปล่า ไม่ทันไม่ทัน นี่ โอ้ไม่ทันโอ้ไม่ทันโอ้ยเสียใจเสียใจถ่ายรูปไม่ทันนี่ครับเป็นสาวจีนนะครับโอ้ยมาเป็นกลุ่มนะครับ นี่ มาเป็นกลุ่มโอ้เสียดายลงมาไม่ทันนี่ครับ โอ้โหอยากให้ทุกคนมาเห็นมากครับอยากให้ FC มาเห็นครับ โอ้ยสาวจีนกลุ่มนี้ ถ่ายรูปไม่ทัน ไป เราออกไปกันดีกว่า เสียใจถ่ายรูปไม่ทันลงมาไม่ทัน โอเคเนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายวันนี้ก็ได้พาทุกคนนะครับมาอัปเดตอยู่ที่วัดอรุณนะครับ
People from all over the world will be spreading love and peace to our
นี่ครับ โอ้โหทุกคนนี่ครับ อันนี้ก็ชุดไทยครับ นี่ตอนนี้สาวจีนกำลังมาตอนนี้สาวจีนเริ่มมานะครับ อันพูดเป็นสาวจีนครับ นี่
To all international visitors and joining
นี่สาวจีน <laughs> งามงามพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่ ชุดไทยทั้งนั้นครับนี่ครับ ด่างนางฟ้าเนาะ นี่ครับ ด่างนางฟ้านะครับ เป็นสาวจีนนะครับ โอ้โห โอเคเนาะ วันนี้ก็ได้มาที่วัดอรุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอให้ทุกคนช่วยฝากไลค์ฝากแชร์ให้เบิร์ดด้วยนะครับ มาที่เดิมๆก็ห้ามเบื่อกันเด้อ ต่อไปต้องขอตัวนะครับ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้ก็วันที่ 14 วันนี้วันแห่งความรักเด้อ แต่คลิปนี้ก็ขอลงวันที่ 15 นะครับ บ๊ายบาย